สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเรียนคณิตศาสตร์ป.2 ค่ะ บทที่ 5 แบบฝึกหัด 5.11 การพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวน เกี่ยวกับการคูณ เด็กๆจะได้เรียนในหน้า 181 ถึง 182 ค่ะ หน้า 181 แบบฝึกหัด 5.11 การพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการคูณ ข้อ 1 เขียนเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับในช่องว่าง คุณครูแนะนำเครื่องหมายอีกก่อนนะคะว่าถ้าหันด้านกว้างๆไป จะเรียกว่ามากกว่าค่ะ ถ้าหันด้านแหลมๆไปจะเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่า และสุดท้ายก็คือเครื่องหมายเท่ากับ บ่งบอกว่า2ด้านก็คือทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวามีค่าเท่ากันค่ะ คุณครูบอกไว้ว่าสังเกตดีๆโจทย์นี้ไม่ต้องคำนวณ นั่นแสดงว่าโจทย์นี้น่าจะต้องง่ายมากๆใช่ไหมคะ แต่ให้เราใช้การสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบนะคะ มาเริ่มข้อ 1 เลยค่ะ 61 คูณ 2 มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 61 คูณ 5 ให้เราสังเกตนะคะว่าด้านซ้ายก็เป็นเลข 61 ค่ะ ด้านขวาก็ 61 เป็นจำนวนเดียวกันเราไม่ต้องเปรียบเทียบค่ะ เรามาดูที่เลข 2 กับเลข 5 เลข 2 มีค่าน้อยกว่าเลข 5 ใช่ไหมคะ ดังนั้นผลคูณของ 61 คูณ 2 เนี่ย จะมีผลคูณน้อยกว่า 61 คูณ 5 ดังนั้นเราจึงเติมเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ เพื่อบ่งบอกว่า 61 คูณ 2 น้อยกว่า 61 คูณ 5 ข้อ 2 5 คูณ 32 มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 3 คูณ 32 สังเกตก่อนค่ะว่าจำนวนที่เหมือนกันก็คือ 32 กับ 32 เราก็ไม่ต้องเปรียบเทียบค่ะ มาดูที่เลข 5 กับเลข 3 เลข 5 มีค่ามากกว่าเลข 3 ใช่ไหมคะ ดังนั้นผลคูณในด้านซ้ายเนี่ย 5 คูณ 32 ก็จะต้องมากกว่า 3 คูณ 32 เราจึงเติมเครื่องหมายมากกว่าค่ะ 5 คูณ 32 มากกว่า 3 คูณ 32 นะคะ สังเกตว่าเวลาเราอ่านค่าเราจะอ่านจากด้านซ้ายนะคะ เปรียบเทียบกับด้านขวามือค่ะ ข้อ 3 27 คูณ 6 มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 5 คูณ 27 ด้านซ้ายก็มี 27 ค่ะ จำนวนเดียวกันกับด้านขวามือนะคะ เราก็ไม่ต้องเปรียบเทียบ ให้เรามาดูเลข 6 กับเลข 5 เลข 6 มีค่าเป็นไงคะ มีค่ามากกว่าเลข 5 ค่ะ ดังนั้นผลคูณของ 27 คูณ 6 ก็จะต้องมากกว่า 5 คูณ 27 ค่ะ 27 คูณ 6 จึงมากกว่า 5 คูณ 27 ข้อ 4 4 คูณ 54 มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 54 คูณ 4 สังเกตจำนวนค่ะ ด้านซ้ายก็เป็นเลข 4 ค่ะ ด้านขวาก็มีเลข 4 จำนวนเดียวกันเลยค่ะ มีเลข 54 นะคะ ด้านขวาก็มี 54 เอ๊ะ เป็นจำนวนเดียวกันเลย เพียงแต่สลับที่กันใช่ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ยว่า คุณสมบัติการสลับที่ของการคูณ เมื่อเราสลับที่กันผลคูณยังคงเท่าเดิม นั่นแสดงว่าผลคูณของ 4 คูณ 54 ก็จะเท่ากับผลคูณของ 54 คูณ 4 นั่นเอง เราจึงเติมเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ข้อ 5 8 คูณ 31 มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 8 คูณ 39 สังเกตค่ะว่า 8 ด้านซ้ายมีเลข 8 ด้านขวาก็มีเลข 8 ค่ะ เหมือนกันไม่ต้องเปรียบเทียบค่ะ มาดู 31 ด้านนี้มี 31 ด้านนี้มี 39 31 มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ 31 น้อยกว่า ดังนั้น 8 คูณ 31 ผลคูณก็จะต้องน้อยกว่า 8 คูณ 39 ใช่ไหมเอ่ย ดังนั้น 8 คูณ 31 เราจึงเติมเครื่องหมาย น้อยกว่า 8 คูณ 39 ข้อ 6 60 คูณ 5 มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 40 คูณ 3 ข้อ 6 เนี่ยค่ะ สังเกตสิคะว่าเลข 60 ค่ะ จำนวน 60 เนี่ย ด้านนี้ก็ไม่มี 60 เลยค่ะ ต่างกันแล้วนะคะ 60 มีค่าเป็นยังไงกับ 40 คะ ใช่แล้วค่ะ 60 มีค่ามากกว่า 40 ค่ะ แล้วมาเปรียบเทียบที่เลข 5 ค่ะ เลข 5 กับเลข 3 เลข 5 ก็มีค่าเป็นยังไงกับเลข 3 เอ่ย ก็มากกว่าอีก ดังนั้นผลคูณในด้านนี้ค่ะ 60 คูณ 5 ก็จะต้องมีผลคูณมากกว่า 40 คูณ 3 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเติมเครื่องหมายอะไรเอ่ย 60 คูณ 5 จึงมากกว่า 40 คูณ 3 มาดูข้อ 7 ค่ะ 2 คูณ 89 มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 คูณ 98 สังเกตค่ะว่าเลข 2 เหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบระหว่าง 89 กับ 98 ดูดีๆนะคะว่า 2 จำนวนเนี้ยไม่ใช่จำนวนเดียวกันนะคะ 89 กับ 98 89 มีค่าเป็นยังไงกับ 98 คะ ใช่แล้วค่ะ น้อยกว่า เพราะฉะนั้นผลคูณในด้านซ้ายเนี่ยค่ะ2คูณ89ก็จะต้องน้อยกว่า2คูณ98 2คูณ89เราจึงเติมเครื่องหมายน้อยกว่า2คูณ98ข้อ 8 7คูณ74มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ4คูณ47สังเกต7กับ4ค่ะจำนวน1หลักนะคะ7มากกว่า4ใช่ไหมเอ่ย แล้วมาดูจำนวน2หลักค่ะ ด้านซ้ายเป็น74ด้านขวาเป็น47 74ก็มีค่าเป็นยังไงอีกคะ มากกว่าอีกค่ะ ดังนั้นผลคูณของ7คูณ74ก็จะต้องมากกว่าผลคูณของ4คูณ47เราจึงเติมเครื่องหมายมากกว่าค่ะ7คูณ74มากกว่า4คูณ47ง่ายไหมคะสำหรับเรื่องนี้ไม่ต้องคำนวณเลยค่ะ ข้อ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวน สังเกตดีๆ โจทย์ข้อนี้มีหลายคำตอบ ให้เลือกตอบเพียงจำนวนเดียว เด็กๆอาจจะมีคำตอบที่แตกต่างจากที่คุณครูแนะนำได้นะคะ ข้อ 1 15คูณ2น้อยกว่า 15คูณจำนวนใด เลข2หลักค่ะ มีเลข15เหมือนกัน ให้เราดูที่เลข2ค่ะ เลข2น้อยกว่าจำนวนใดได้บ้าง เลข2ก็น้อยกว่าได้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่3ขึ้นไป 3 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แต่คุณครูขอเติมจำนวนที่ใกล้เคียงกับเลข2ค่ะ คุณครูเติมเลข3ค่ะ เราจะได้ว่า 15คูณ2น้อยกว่า 15คูณ3ข้อ 2 7คูณ44มากกว่า 4คูณจำนวนใด จำนวน1หลักค่ะ ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นเลข7ด้านขวาเป็นเลข4ค่ะ เลข7จะมากกว่าเลข4ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวที่นำมาคูณเนี่ย คุณครูสามารถเติม เราสามารถเติมจำนวนเดิมเนี่ยได้เลยค่ะ4คูณ44 7คูณ44มากกว่า4คูณ44เพราะว่า7เนี่ยก็ยังคงมากกว่า4นะคะ ถึงแม้ว่าจำนวนด้านหลังเราจะเติมจำนวนเดียวกันค่ะ ข้อ 3 4คูณจำนวนใดน้อยกว่า7คูณ31จำนวนที่กำหนดมาให้ค่ะจำนวน1หลักเนี่ย4มีค่าน้อยกว่า7ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังนำ4มาคูณ31เติม31นะคะ4คูณ31ก็ยังคงน้อยกว่า7คูณ31หรือเราจะเติมจำนวนที่น้อยกว่า31ก็ได้ค่ะ ข้อ 4 จำนวนใดคูณ 2 น้อยกว่า 87 คูณ 2 จำนวนที่กำหนดมาให้ก็คือเลข 2 ใช่ไหมคะ เลข 2 เนี่ยก็คือมีค่าเท่ากันค่ะ แล้วจำนวนใดที่นำมาคูณ 2 จะน้อยกว่า 87 คูณ 2 คะ เติมจำนวนที่ใกล้เคียงกันได้ค่ะ 86 คูณ 2 น้อยกว่า 87 คูณ 2 หรือจะเป็นจำนวนอื่นก็ได้ที่น้อยกว่า 86 ค่ะ ข้อ 5 6 คูณ 23 มากกว่าจำนวนใดคูณ 23 จำนวนที่กำหนดมาให้ 2 หลักก็คือ 23 กับ 23 ค่ะ แล้วเลข 6 เนี่ย มากกว่าเลขอะไรได้บ้าง เลข 6 ก็มากกว่าเลข 5 4 3 2 1 0 ได้ใช่ไหมคะ คุณครูเติมจำนวนที่ใกล้เคียงก็คือเลข 5 ค่ะ 6 คูณ 23 มากกว่า 5 คูณ 23 ข้อ 6 51 คูณ 9 เท่ากับ 9 คูณจำนวนใด สังเกตเครื่องหมายค่ะ คือเครื่องหมายเท่ากับ แสดงว่าทางด้านซ้ายและก็ด้านขวา จะต้องได้ผลคูณที่เท่ากันค่ะ แล้วข้อนี้จัดอยู่ในสมบัติคุณสมบัติการสลับที่การคูณค่ะ เมื่อสลับที่กันผลคูณยังคงเท่าเดิมค่ะ ด้านซ้ายมีเลข 9 ด้านขวามีเลข 9 จำนวนที่หายไปก็คือเลข 51 ใช่ไหมคะ 51 คูณ 9 เท่ากับ 9 คูณ 51 ข้อ 7 74 คูณ 5 น้อยกว่าจำนวนใดคูณกัน ข้อนี้นะคะ ต้องหาว่าด้านนี้จะต้องมากกว่าด้านซ้ายมือนะคะ เราเติมเลข 74 ได้ไหม เติมได้นะคะ แล้วจำนวนใดล่ะที่มันจะมากกว่า 5 ก็คือเป็น 6 7 8 ขึ้นไปใช่ไหมคะ คุณครูเติมใกล้เคียงก็แล้วกันเติมเลข 6 ค่ะ 74 คูณ 5 น้อยกว่า 74 คูณ 6 ข้อ 8 82 คูณจำนวนใดมากกว่า 82 คูณจำนวนใดนะคะ มีจำนวน 2 หลักมาให้ ด้านซ้ายก็ 82 ด้านขวาก็ 82 ค่ะ เพราะฉะนั้น 82 คูณอะไรจะมากคะ คุณครูขอเติม 82 คูณ 2 มากกว่า 82 คูณ 1 ซึ่งเด็กๆสามารถเติมจำนวนที่แตกต่างจากที่คุณครูแนะนำไปได้นะคะ หน้า 182 ข้อ 3 เติมคำตอบอย่างน้อย 3 คำตอบ ตัวอย่างค่ะ เขียนจำนวน 2 จำนวนคูณกันที่มีผลคูณมากกว่า 12 คูณ 3 ให้เขียนมา 3 คำตอบนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ 12 ก็คือจำนวน 2 หลักนี้ก็คือ 12 เท่ากันค่ะ 12 เหมือนกัน คูณ 4 ก็ต้องมากกว่า 12 คูณ 3 12 คูณ 5 ก็ต้องมากกว่า 12 คูณ 3หรือเราจะเติม 13 คูณ 3 ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือจะยังคงเป็น 12 คูณ 6 12 คูณ 7 แบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้อ 1 เขียนจำนวน 2 จำนวนคูณกันที่มีผลคูณเท่ากับ 50 เท่ากับ 50 นะคะ50 คูณอะไรบ้างล่ะที่จะได้เท่ากับ 50 ก็คือ 1 คูณ 50 นะคะ 1 คูณ 50 ก็ยังคงได้เท่ากับ 50 515 เติม 0 ต่อท้าย หรือนะคะ 25 คูณ 2 ค่ะ ถ้าเราทำเป็นในรูปผลบวกเรานำ 25 บวกกัน 2 จำนวนใช่ไหมคะ 25 บวก 25 เราก็จะได้เท่ากับ 50 ถ้าเราทำเป็นในรูปผลคูณก็คือ 25 คูณ 2 25 คูณ 2 5 คูณ 2 ได้ 10 ค่ะ ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 2 ได้ 4 4 บวก 1 เป็น 5 จะได้ว่า 50 นะคะ จึงเติม 2 คูณ 25 ค่ะ 2 คูณ 25 ก็จะได้เท่ากับ 50 หรือ 5 คูณอะไรคะ ได้ 50 5 คูณ 10 ค่ะ หรือ 10 คูณ 5 ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 2 เขียนจำนวน 2 จำนวนคูณกันที่มีผลคูณมากกว่า 25 ง่ายมากๆเลยค่ะ ข้อนี้ 25 คูณอะไรคะ ที่จะได้มากกว่า 25 ถ้า 25 คูณ 1 ได้เท่ากับ 25 ดังนั้นเราเขียน 25 คูณ 2 ก็จะต้องได้มากกว่า 25 อยู่แล้วค่ะ หรือ 25 คูณ 3 นะคะ จะเป็น 25 คูณ 4 25 คูณ 5 ได้หมดเลยค่ะ หรือเป็น 26 คูณ 2 ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 3 เขียนจำนวน 2 จำนวนคูณกันที่มีผลคูณน้อยกว่า 3 คูณ 49 นั้นหมายความว่าจำนวนที่เราจะนำมาคูณกันได้นะคะ อาจจะน้อยกว่า 3 หรือน้อยกว่า 49 หรือคงจำนวนใดไว้นะคะ อาจจะ นำ 3 ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ไปลดจำนวนให้มันน้อยกว่า 49 หรือจะลดจำนวนให้น้อยกว่าเลข 3 แล้วก็คงเลข 49 ไว้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ 0 คูณ 49 0 น่ะน้อยกว่า 3 ใช่ไหมคะ 1คูณ49 1ก็น้อยกว่า 3 2คูณ49 เลข2เนี่ยก็น้อยกว่า 3 นะคะ ดังนั้นคำตอบที่เรานำมาเขียนเนี่ยอาจจะน้อยกว่า3คูณ49 ทั้งหมดเลยค่ะ เด็กๆอาจจะเลือกตอบคำตอบอื่นก็ได้นะคะ ข้อ 4 เขียนจำนวน 2 จำนวนคูณกันที่มีผลคูณน้อยกว่า 61คูณ7 แต่มากกว่า 50คูณ2หรือเราจะแปลได้ง่ายๆนะคะว่าจำนวนที่มากกว่า 50คูณ2 แต่น้อยกว่า 61คูณ7 จำนวนใดที่มากกว่า 50คูณ2 ได้บ้างคะยกตัวอย่างนะคะ 50คูณ3 50คูณ3 ก็ยังคงมากกว่า 50คูณ2 แต่น้อยกว่า 61คูณ7 ค่ะ หรือจะเป็น 50คูณ4 50คูณ5ทั้ง 3 คำตอบนี้นะคะ ก็มากกว่า 50คูณ2 แต่น้อยกว่า 61คูณ7 สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้นะคะ ก็คือเราสามารถบอกได้ว่า ผลคูณของจำนวน 2 จำนวนนะคะ ว่าจำนวนใดมีค่ามากกว่ากัน หรือน้อยกว่ากัน หรือเท่ากัน โดยไม่ต้องหาผลคูณของ 2 จำนวนนั้นเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเด็กๆใช้การสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบได้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้ในเรื่องนี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ